สวัสดีพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สิพามาแกะหมากทุเรียน
ไม่บาทเลย
สามร้อย สี่ร้อยสามสิบบาท สองโลกว่า โลละหกสิบเข้ามา หมากทุเรียนยังไง
เอาเอางั้นไปโยก รถผู้ใด
หน่วยใหญ่เด้อนี่ ภูงามงาม แม่คือบ้านนอกสิบ่กินทุเรียน บ้านนอก บ้านนอกบ่กินบักทุเรียน
เพิ่นน่ะนั่นตัวเฮาว่า
พอดี
มันว่าเอาเองเดียวนี่ เพิ่นเลยว่าอั่นเพิ่นว่าแจ้ไปโลดเสียวจักบาทจังมาเอาเพิ่นว่าจั่งซี้พยายามฟ้อง <laughs> บ่ยากจ้ะ อืม
บอกเลยว่าพอดีมากๆ
มันไล่ว่ากองละห้าสิบบาทจะเอาบ่พะนะมันว่าเอง มันได้เว้าว่ากองละห้าสิบบาทอยู่หั่นเออ
โอ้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  โอ้โอ้โอ้ เจ็บ
รถกระบะน่ะแก้ไปถึงแล้ว ไปรถกระบะนี่ ไปแน่นมาขนใส่รถกระบะ
บ่เด้อ
<laughs> จ้าเรียนรู้
ไพ่ความผิด
หืม
ไพ่ความผิดให้แบบ
อืม บอกแม่แม่ แก้หินไปถึงเลย
ว้าว
แม่ก็บอกน้ำเด้
บอกคือเก่านั่นล่ะ
น้ำอุ่นใกล้
อ
บางหันว่าสิวางสิทำไมล่ะยา
ืม
เอาน้ำพะยามฟ้องร้อยหนึ่งขอสิจ่ายร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยว่าสิวางที่ แต่สองร้อยเอามาอยู่กันสิวางที่ พะยามฟ้องจ่ายร้อยหนึ่ง อันห้าสิบบาทเพิ่นให้บ่กองละห้าสิบบาทเพิ่นให้บ่เอาอย่าเว้าวางซั่นเอานำเพิ่นใหม่ มันเว้ามันเว้าบ่เป็น
มึงจะเป็นไปยังฟังเหมือนกันไปทั่ว
บัดยามเฮ็ดแล้วมันให้น้อยๆติ
ฟังกับหุ่นจักกับมึงฟังไหม
มันแม่นรถกระบะไปแท้โลด
บ่ตั้งแต่ปกติคุ้มค่า
พอดี
อืมรถมันเนี่ย
แต่หลายกว่าที่เคยซื้อมาผม ว่าแต่พูมันงามมันก็งาม เออ อ๋อ งาม
นี่ก็คือแก่
นี่พี่น้อง
เอาไปเลยก้อนนี้ก้อนนี้ใช้เลย
พอดีมาก
ปรับไม่
ถือว่าได้เยอะนะครับ ได้เยอะเลยล่ะได้เยอะมากๆด้วย
ที่ได้ครับ
มีแต่ผู้ใหญ่ๆ
ทอเก่าบ่นี่ คือทอที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย ทอที่ปัจจุบันนี่
เอาไปแช่เย็นมันจะแซ่บๆพี่น้อง
ถ้าบ่ทุบมันได้
ทุเรียนหมอนทอง หมอนอะไรหมุนไม่ได้ก็หมอนทองนี่ไง
ฟังว่าไอ้เขามัน มันก็ผิด มันก็ผิดบ่หลาย เปลี่ยนบ่หลาย
แม่นบ่เหม็นดอก มันบ่สุกคักมันบ่เหม็น
การเอาเครื่องเครื่องลงก็สิต่ำลงอีกคันสิเป็นทางโค้งตามน้ำ ขังคือเขา
แม่น
แก้ปัญหาคือเฮ็ดร่องเฮ็ดร่องข้ามมา
เฮ็ดร่องทางมันมาอยู่เลย
กลางลง ตกกลางลงกับต่ำคือเขา
เรื่องกลางก็มาให้ร่องมันอยู่เลย มาได้จ้าทุเรียน ทุเรียนสุกพอดี ขออนุญาตกินปูใหญ่ๆ
ทุบแต่เมื่อไสล่ะครับเมื่อวานนี่บ่
สองโลครึ่ง
แต่เมื่อวานเมื่อเช้านี่บ่ครับ
ไว้ทุบตะวันอย่ามังกำบ่ มันเกี่ยวมันเอาตะวันเนาะอันนี้จะมือแตก คนบัวไป คนเห็นมือมือบัดได้ทีเนาะใกล้อยู่จอมง ได้
เอ้ยครบแล้วไปยืม
หลายบ่ตัด มันโง่แม่ บ่มันไปไว้บ้านนอก ข้าไปหันในตังนี่ เขาเขาออกกัน นี่แมวเดี๋ยวเราตีพับไปเลยก็ได้ ว่าเจ้าเดี๋ยวเขา ตีพับไปไม่หนีไปเลย
โอ้ยมันมีขอนใหญ่ก็บ่ได้ละมีขอนใหญ่ๆสิล่ะขอนก่อน
มันหนา
หนาเนาะ มีเหล็กพร้อมเลย
กว่ามารับจ้างขนหิน <laughs> อื้อหือ
คอยขน คอยทยอยขน
ไปจากคนใช้รถเก๋งไปอยู่ว่า
ไปถมส่งมองได้เลยเนี่ยล่ะ
โอ้ยผมนี่ผู้ขนเขาให้ไปขนไปถิ่มเฮี้ยนน่ะ เฮี้ยนลงไปเบิ่งน่ะ
ขนไปถมเลย
โอเคพี่น้อง มากินทักทายซื้อเด้อมื้อนี้เด้อ ฝากกด
สาวก็
ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ
พอกินไปโกทุบกินกับพอแซมพอแซมไปยากแต่คน ผู้หามากก็ พ่อบันกันผู้มากกับพ่อบันกัน มาบ่มากกับ
โอ้ยมันบ่มี
มาบ่มากกับบ่โทรบอก
ค้อนปอนเนาะ
มันหมาผู้มาเบิ่งก็ได้
อือฮึ
เขาก็โทรอยู่
มาเว้ามันหมาตัวไหนโทรมา
ไปก่อนแม่
เอาคนบ่รับสายเนาะโทรมาคนบ่รับสาย
แม่จม แม่จม